สวัสดีครับป้าเล็ก
จ้า สวัสดีจ้า
มื้อนี้ออกเดินทางออกไปหาแหย่ไข่มดแดงไปทางไหนนอครับ
ไปทางห้วยบ้านจ้า
อ๋อ ทางห้วยบ้านเนาะ
จ้า
ห่างจักกิโลครับ ออกจากนี่ไปครับ
ประมาณกิโลหนึ่งจ้า
บ่ไกลเนาะครับเนาะ
จ้า
ประมาณกิโลหนึ่ง อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่ครับป้าเล็กมื้อนี้
มีไม้สาวสวิงจ้า
โอ้ ไม้สาวเนาะเป็นไม้แหย่ไข่มดแดง
แล้วก็ กระติก
อันนี้กระติกสำหรับใส่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ นี่ก็จะเป็นไม้สาวเพิ่น ไม้สาวเนี่ยเพิ่นก็จะออกแบบนำกันนี่อยู่ประมาณอยู่สามท่อนครับพี่น้อง
จ้า
อีกท่อนหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันได้เอามาต่อครับ นี่ท่อนหนึ่งเนาะ ตรงนี้เป็นข้อต่อเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นแป๊บครับ เป็นแป๊บ ด้านล่างนี่ก็จะสวมไว้กับไม้ไผ่อย่างแน่นหนา ส่วนบนนี่ก็จะเฮ็ดหลวมๆไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าท่อนบนจะเป็นท่อนที่เอามาต่อ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นรูไว้ มีช่องแบบว่าเฮาถอดออกถอดเข้าได้ครับ อันนี้เป็นท่อนที่สองครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิงครับ ส่วนอุปกรณ์เพิ่น อันนี้ก็จะเป็นสวิงนะครับพี่น้องเด้อ สวิงสำหรับตรงไข่มดแดงครับ เอาไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าป้าเล็กเพิ่นจะหมานบ่ เอาเดินทางเลยครับป้าเล็กว่าเนี่ย ครับ ตามมากันเลยครับพี่น้อง เดินเลยครับมื้อนี้ หลังจากที่แหย่มาครับพี่น้อง ประมาณสี่ฮังห้าฮังแล้ว มีแต่ไข่ฝากครับพี่น้องเอ้ย ไข่ตรงบ่ค่อยมีเลย มาลุ้นกันครับ ตามเพิ่นมาเบิ่งอีกครับ เพิ่นกำลังเสาะหาฮังมดแดงอยู่ ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ปกติกับป้าเพิ่นนะครับ หาแหย่ทุกปี เพิ่นหมานอยู่เด้ครับ ตามมาลุ้นกันครับ เพิ่นกำลังสำรวจหาฮังมดแดงอยู่ พ้อฮังใดก็มีแต่เพิ่นแหย่ไปก่อนว่าซั่น ป้าลาวว่ามาบ่ทันเพิ่น เอาตามมาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ ฮ่มดีพี่น้องเอ้ย บริเวณนี่อยู่ในลำห้วย อากาศเป็นตาแขวนเปนอนเนาะ เย็นเบิดมื้อเลยครับอยู่ในนี่ พ้อฮังหนึ่งพี่น้องอยู่สูง ป้าลาวว่าสาวบ่ถึงว่าซั่น บ่ถึงแม่นบ่ครับป้า น่าจะบ่ถึงเนาะ โอ้ แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ฮังบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คิดว่าไข่แท้นะ ตามแต่ป้าเพิ่นเคยมาแหย่ เพิ่นบอกว่า บริเวณนี้ไข่ตรงดีว่าซั่น บ่ค่อยมีไข่ฝากเลย โอ้ เสียดายพี่น้องเอ้ย เบิดความสามารถครับ เพราะว่ามันสูง ไม้แหย่บ่ถึงพี่น้องเอ้ย ไม้สั้น ต้องไม้ยาวกว่านี้ สูงอยู่ราวประมาณอยู่ 10 ถึง 12 เมตรพี่น้อง บ่ถึง พ้อฮังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮังต่ำๆ สูงบ่เพียงหัว มาลุ้นกันว่าจะมีไข่บ่พี่น้องเอ้ย จะมีไข่ตรงบ่ เดี๋ยวรอป้าเพิ่นมาแหย่เบิ่ง ให้เพิ่นมาสำรวจเบิ่งพี่น้องเอ้ย อาหารชั้นสูงพี่น้อง แต่อันนี้อยู่บ่สูง อยู่ต่ำๆ ไข่ตรงอยู่เนาะ อู้ ไข่ตรงเด้อพี่น้องเอ้ย ผมว่า ไข่ตรง เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ มดแดงกำลังขูลงครับ เป็นมดแดงป่าครับ มดแดงธรรมชาติ ฮังนี่เนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นมา เอามดแดงมาใส่ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นมดแดงจากธรรมชาติ เพิ่นอยู่ต้นนี้หยังนอเนี่ย เพิ่นต้นหยังป้าต้นเนี่ย ต้นดอกกล้วยป่าเนาะ ทางภาษาอีสานเพิ่นว่าดอกกล้วยน้อยเนาะ เวลานั้นสุก ดอกเพิ่นจะหอมครับ ดอกเพิ่นจะออกเหลือง กลิ่นนี่หอมคือกันพี่น้องเอ้ย กับกล้วยหอมเลย โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ฮังนี่นะ ลงสวิง มีแต่ไข่ตรงๆ เพียงแต่ฮังเพิ่นน้อย ฮังบ่ใหญ่ ตัวนั้นกอไม้บ่มี ข้างๆ ในป่านี่น้อยหนึ่ง น้อยๆ มีบ่ ข้างๆ กัน โอ้ คันฮังใหญ่สิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ตรงๆ ไข่ใหญ่ แต่ฮังบ่ใหญ่ ก็ไปตามสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮังน้อยก็ได้น้อย อู้ ไข่อยู่ ไข่อยู่ ไข่อยู่ครับ ไข่อยู่ โอ้ย ฮังน้อยๆ อยู่มาอยู่ต่ำๆ จังได๋นี่จังไข่ เสียดายฮังใหญ่ที่ผ่านมา สาวบ่ถึง โอ้ย มีแต่ไข่ตรงพี่น้องเอ้ย ไข่ตรงๆ เป็นแม่เป้งก็มี เอา เก็บเลยป้าบัดนี้ เบิ่งวิธีการเก็บ เพิ่นสิเก็บจั่งใด ป้าลาวสิเก็บให้เบิ่งครับ การที่เฮาแหย่ไข่มดแดงเนาะ แหย่เมื่อเฮาได้ไข่แล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับ การเก็บไข่ อ๋อ อันนี้เป็นหยังครับป้า
แป้ง
อ๋อ แป้ง เป็นแป้งแนวใดครับ
มัน
แป้งมัน หรือแป้งสิงคโปร์อยู่บ่ หรือบ่แม่นบ่
แป้งสิงคโปร์นั่นล่ะ
แป้งสิงคโปร์เนาะ เฮาเอาใส่เพื่อหยังครับ
ใส่ให้ไข่มันมื่น บ่ให้แม่มันจับ
อ๋อ บ่ให้แม่เพิ่นจับกับไข่เพิ่น บ่ให้เพิ่นเกาะกับไข่เนาะ
ไข่จั่งบ่แตก
โอ้ ไข่จั่งบ่แตก เฮาได้เอาไปซาวน้ำอยู่บ่ครับบัดนี้
บัดเฮาอันนี้แล้วก็เอาไปซาวน้ำล้างออก
อ๋อ ไปล้างออกเนาะ นี่คือเคล็ดลับ
แม่เพิ่นก็สิหนีไว
เป็นหยังครับ เพิ่นคือหนีไว หรือเพิ่นบ่มักปานใดบ่ครับกับแป้ง
เพิ่นมื่น เพิ่นจับบ่ได้
โอ้ เพิ่นมื่น เพิ่นจับบ่ได้ เพิ่นก็จะไต่ไปเนาะ
แม่น
เพิ่นก็จะออกไปจากไข่เพิ่น อู้ ตอนซ้อนครับพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณได้สองหมกอยู่บ่ป้า ส่ำนี่
สองหมก
สองหมก
ขีดหนึ่ง
ได้ประมาณขีดหนึ่ง อู้ คันได้แนวนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย มีแต่ไข่ตรงๆ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆ อู้ ตอนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ย ก้อยแซ่บขนาดเด้เนี่ย อาหารชั้นสูง หากินยากครับ เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเอาใส่แนวใดบาดนี้ ตามป้าเพิ่นมาเบิ่ง อ๋อ เพิ่นก็จะเทแนวนี้ ตัวนี้ก็เป็นถังเนาะ เป็นถังสีบ่ครับนี่
ถังสีเนาะ
อ๋อ ก็จะงุ้มกึบใส่เลยไข่เพิ่น
อยากให้แม่เพิ่นออกก็เอียงไว้
ครับ โอ้ คันเฮาอยากให้แม่เพิ่นออก เฮาก็เอียงไปแนวนี้ โอ้ แม่เพิ่นก็จะไต่ออก ป้าเพิ่นก็ฉลาดเฮ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ทั้งไข่ตรงไข่ฝากครับพี่น้อง ปนกัน ปะปนกันไป ลุ้นกันอีกครับพี่น้อง อีกฮังหนึ่งครับ อยู่สูงแน่อยู่ จะได้ครับป้าบ่ถึงบ่ โอ้เพิ่นจะต่อสาว เอาเบิ่งวิธีเพิ่นต่อครับพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ด เป็นท่อ เป็นเหล็กแป๊บเฮาครับใส่ปลายไม้สาวแล้วก็สิสวมลงมา
โดนครับ
ต่อเข้าไปก็ยาวโพดบ่บัดนะ พุ่นอยู่สูงครับพี่น้องหั่งเนี่ยอยู่ข้างลำไผ่ เอาเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง โอ้เพิ่นอยู่สูงพี่น้องเลย แนมบ่ค่อยเห็น เห็นแต่แค่สวิงนิดเดียว จักหั่งครับป้าเนี่ย
สองห้างจ้ะ
โอ้เพิ่นสองหั่งโอ้ได้หลายปานใดครับสองหั่ง
ห้างบ่ใหญ่ห้างน้อย คันห้างใหญ่ก็ห้างเดียวก็พอแล้วซ้ำ
โอ้หั่งน้อย ขนาดหั่งน้อยเด้อพี่น้องสองหั่ง ประมาณหลายปานใดป้านี่น้ำหนักคาดว่า
ประมาณ ขีดกว่าๆขีดกว่า2 ขีดนะจ้ะ
ประมาณขีดสองขีด อู้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเลย เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งมีแต่ไข่ตรงๆมา
ไข่งามงาม
บัดสิหมานไข่งามคัก บัดสิได้ก็บ่ยากเนาะ เลาะหาอยู่ว่าซั่น แย่ว่าห้างไหนว่าซั่นก็มีแต่ไข่ฝาก บัดมาพ้อไข่ตรงบ่ยากเลย อันเป็นไหนป้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันบ่กับห้างเมื่อกี้นี่
แม่นเพิ่นอยู่คนละฝั่งกับห้าง
โอ้อยู่คนละฝั่งกับห้างเมื่อกี้นี่
แม่น
อันนี้คือเคล็ดลับการหาไข่มดแดงแม่นบ่ครับป้า
จ้ะ
หม้องใดเพิ่นเคยไข่เนาะ
หม้องใดเพิ่นไข่เพิ่นก็คันมีห้างเพิ่นก็จะตรงโลด
หม้องใดเพิ่นเคยไข่แต่ต้นปี ช่วงนี้ก็เดือนกุมภาครับพี่น้องก็เป็นช่วงหน้าไข่มดแดงเนาะ ช่วงนี้ละ นี่คือเคล็ดลับป้าเพิ่นบอกหม้องใดเคยไข่ หม้องนั่นละพี่น้อง ตรงเขาใส่เลย ถ้าหากว่าพี่น้องจะแย่ไปเรื่อยๆ เป็นไรครับป้าคันเฮาแย่ไปเรื่อยๆแบบบ่มีจุดหมายปลายทางแบบบ่ฮู้นี่
ก็ย่อไปเรื่อยๆ
โอ้ย่อไปเรื่อยๆเจอห้างแย่โลดแต่ว่าที่แน่ๆนี่ไข่ฝากนี่มีแน่นอนเนาะ
เห็นห้างก็แย่โลดจ้ะ แม่นไข่ฝากนี่มีเบิดทุกต้น
อ๋อมีเบิดทุกห้างเลยไข่ฝากแต่พี่น้องจะมาลุ้นว่าเอาไข่ตรงไข่นี่ต้องเป็นหม้องเพิ่นเคยไข่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เคล็ดลับป้าเพิ่นก็สิเฮ็ดคือเก่าเนาะ
จะได้กินแดงน่ะ
ได้กินแดงแล้วมื้อนี้ ประมาณใกล้ถึงโลแล้วบ่ป้าซ้ำเนี่ยประมาณคาดว่า
ประมาณ5 ขีด
ประมาณ5 ขีดครึ่งกิโลแล้ว
จ้ะ
ครับแย่มากบ่หลายห้างพี่น้องเลย เอามาลุ้นกันอีกครับพี่น้อง
เดี๋ยวแย่ไปเรื่อยๆ
ลุ้นไปเรื่อยๆครับ ตามคำ ป้าเพิ่นเซียนแหย่ไข่มดแดง มาลุ้นนี่ครับพี่น้อง มีไข่ตรงบ่ ใบไม้หลาย อ๋อ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ แต่ก็ไข่ฝากกับไข่ตรงเพิ่นปะปนกันครับ
ผสมกัน
ไข่ผสมกัน เวลาขายจั่งใดป้า เฮาเอาผสมกันไปจั่งซี้บ่
แม่น
อ๋อ เฮาผสมกันไปเลย ปีนี้จั่งใดครับ เอาขาย พ่อค้าเพิ่นมาซื้อบ่ครับ หรือว่าป้าเอาไปขายเอง
ก็ช่วงอันกุมภาฮอดเมษา ก็ขายเองจ้ะ เฮ็ดเป็นหมกขาย
มื้ออื่นไปตลาดบ่ครับ มื้ออื่น
แม่นจ้ะ
โอ้ มื้ออื่นนี่ตลาดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนาะครับเนาะ ตลาดบ้านโนนงัว
แม่น
ผู้ใดต้องการไข่มดแดง พ้อกับเพิ่นเด้อครับเด้อ ตลาดช่วงบ่ายบ่ครับ วันอาทิตย์เนาะ ตลาดนัดบ้านโนนงัวครับ
ตลาดแลง
ครับ เป็นตลาดแลง พี่น้องผู้ใดอยากได้ไข่มดแดง มาหาป้าเพิ่นได้ครับ เอามาลุ้นอีกพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นเอาลงมาเมื่อกี้นี่ โอ้ จักฮังครับป้าเนี่ย
สองฮังจ้ะ
โอ้ สองฮัง
ฮังบ่ใหญ่ดอก เท่าเนี่ยคนกำปั้นเนี่ย
อ้าย พี่น้องเอ้ย งามคัก เป็นตอนซ้อนพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง มีแต่ไข่ตรงๆ งามครับพี่น้องเอ้ย ประมาณจักขีดป้า ส่ำนี่
นี่ก็ประมาณ 2 ขีด
ประมาณ 2 ขีดเนาะ คุ้มอยู่ครับมื้อนี้ หมานอยู่ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่น ตลาดแลงครับ บ้านโนนงัว
ผู้ใดอยาก
ผู้ใดอยากหมูแดง อยากไข่มดแดงเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ตรงๆ รับประกันคุณภาพครับ เดี๋ยวป้าเล็กมื้ออื่นเพิ่นไปวางขายครับ ตลาดนัดบ้านโนนงัวครับ ช่วงแลง พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ เด้อ ไปทุกอาทิตย์เด้อบ่ครับป้าไปตลาด
จ้า คันมีแนวขายก็ไปอยู่
ป้าเพิ่นว่า ไปทุกอาทิตย์ คันหากว่ามีของไปขาย นอกจากไข่มดแดงมีหยังครับป้าไปขายแหน่
มื้ออื่นก็จะมีเขียดน้อยจ้ะ
โอ้ เขียดน้อยก็มี
เขียดน้อย
โอ้ เขียดน้อยก็มีเด้อครับ พี่น้องเอ้ย มีเขียดกับไข่มดแดงบ่ครับ
จ้า
สองอย่างเนาะ มื้ออื่นเนาะ พ้อกันครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ เอามาลุ้นกันนำกันครับพี่น้อง หนักแน่บ่ป้า มีความรู้สึกหนักอยู่บ่ ไข่มดแดงเฮาแหม
หนักอยู่ ใบไม้
หนักอยู่ เพิ่นว่า ใบไม้ก็หลาย แต่ไข่มดแดงก็หลายคือกันครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ป้า มีแต่ไข่งามๆ เลย โอ้ย แง่เที่ยวนี่ คุ้มค่าเลย จักฮังครับเนี่ย โดยประมาณ
สามฮัง ฮังหนึ่งมันห่าง
โอ้ สามฮัง ฮังที่สามห่างบ่
แม่น
ฮังที่สามห่าง ขนาดฮังห่างที่สามห่างเด้พี่น้องเอ้ย สองฮัง
ไข่บ่ดกปานใด คนแย่
เขา
เจ้าแย่ไปก่อน
นี่ขนาดเราว่าบ่ดกปานใดว่าซั่น ถือว่าบ่หลาย สำหรับผมน่ะ ผมว่าแม่นหลายนะครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ เอาเฮ็ดจั่งใดป้าบัดนี้ เอาแป้งใส่คือเก่าบ่
แม่น แป้งใส่จักหน่อย พอให้
แป้งใส่จักหน่อย
คันบ่ใส่แม่เพิ่นก็จะออกบ่เบิด
อ๋อ เอาป้าเรากำลังจะเตรียมอุปกรณ์ ใส่ป้าเบิ่งนำแหน่ แป้งเป็นแป้งแนวใด แป้งสำหรับใส่ไข่มดแดง
ให้ใส่ถุงมา
เฮาซื้อมาจั่งใดครับป้า เป็นกิโลบ่ เป็นถุงบ่
แม่น โลละ 20 บาท
โอ้ แป้งเฮาเฮ็ดขนมแม่นบ่
แม่น
แป้งที่เฮาใช้เฮ็ดขนม
แป้งมัน แป้ง
เนาะ สิงคโปร์ แป้งมัน แป้งสิงคโปร์ครับ ป้าได้สูตรมาแต่ไสครับ เคล็ดลับตัวนี้ ที่เอาแป้งใส่นี่ครับ
ผู้อื่นเขาว่าดีก็เลยลองเบิ่ง
อ๋อ คนอื่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดก่อนแม่นบ่
แม่น ใส่แล้วก็ได้ผลอยู่
ครับ
ไข่เพิ่นก็จะออกจากสวิงง่าย
ๆ ครับ เคล็ดลับดีๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับผู้แหย่ไข่มดแดง แล้วบ่จักว่าสิเฮ็ดแนวใด สูตรของป้าเล็กเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง จะเอาแป้งสิงคโปร์หรือว่าแป้งมันเนาะ เอาโรยใส่ไข่เพิ่นจักหน่อย
ไต่หนีเบิด
แม่เพิ่นก็จะไต่หนี เพราะว่าเพิ่นก็จะลื่น บ่เกาะกันกับไข่ครับ เพิ่นก็จะไต่ไปเลย แทบจะบ่มีเด้อครับ ที่ว่าคาบไข่ออกไป บ่มีเด้อครับ มีแต่มดแดงเพิ่นไต่ออกไปเปล่าๆ เลย สังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ที่มดแดงไต่ออกจากสวิง ตอนนี้เพิ่นก็ไล่มดออกครับ
สวิงมันถี่
สวิงถี่ ถี่เกินไปก็บ่ดีบ่ครับป้า สวิง
แม่น ถี่โพดก็
โอ้ย คันถี่เกินไป
ก็มีแม่เพิ่นนำ
แม่เพิ่นก็จะบ่สามารถรอดออกได้เนาะ
แม่น คันสวิงห่างก็คือจะมีแต่ไข่เพิ่น
ครับ
ไข่ฝาก็บ่มี แล้วก็แม่ก็บ่มี โอ้ สิเบิด
จะได้มีแต่ไข่ตรงๆ ล้วนๆ เลย คันหากว่าสวิงห่าง ตอนนี้ป้าเพิ่นกำลังจะเอามดแดงใส่ในถังครับ ถังสำหรับเก็บไข่มดแดงครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่งามๆ ครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนครับ ไข่มดแดง เอาปิดได้ครับป้าบัดนี้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันอีกต่อไปครับพี่น้อง ใกล้จะค่ำละ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้เดินทางกลับแล้วครับ สำหรับคลิปแหย่ไข่มดแดงเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ได้เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนี่เด้อครับเด้อ ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ